วิเคราะห์บอลเต็งทีเด็ดบอลสเต็ปสามประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกแปด ถ้าใครอยากเจี๊ยะมากกว่าเจง กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการลงทุนดีๆแบบนี้ทุกวันฮะ ก่อนอื่นครับต้องขอแสดงความยินดีกับใครที่อยู่ในไลน์กลุ่มไลน์ วี ไอ พี ป๋าเจมส์ต้องบอกว่าบวกกันไปแทบทุกวันครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้ง ใครยังไม่อยู่ครับทักทายป๋าเจมส์มาได้ที่ ไลน์ แอด เจ เอ เอ็ม แปดแปด หรือกดลิงก์ปักหมุดในคอมเมนต์มาได้เช่นกันฮะ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาก็มี สาม คู่ สาม ตัวเต็งจาก สาม ลีกแล้วครับ คู่แรกครับ อาร์เซนอลกับวูฟเตะกันตีสามตรงฮะ คู่ที่สองครับ แอตมาดริดกับบาส บาเลนเซียเตะกันสองทุ่มตรง และคู่สุดท้ายครับ ฮอฟเฟนไฮม์กับฮัมบูร์กเตะกันสามทุ่มครึ่งฮะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังสถิติทั้งสามคู่ครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ป๋าเจมส์หน่อยนะฮะ อย่างน้อยครับก็ไม่พลาดข้อมูลการลงทุนดีๆแบบนี้ทุกวันนะ ถ้าใครยังชั่งใจอยู่ก็ลองย้อนกลับไปดูครับ สถิติส่วนใหญ่จะบวกนะฮะ ในหน้าช่อง YouTube ป๋าเจมส์โอเคครับกลับขอบคุณสำหรับคนที่กดแล้วฮะ ใครยังไม่กดก็ลองไปดูก่อนฮะ โอเคครับ เรามาดูสถิติคู่แรกกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับอาร์เซนอลกับวูฟฮะ สิบครั้งที่ทั้งคู่พบกันมา เป็นอาร์เซนอลครับ เหนือกว่าอย่างชัดเจนครับ ชนะแปด แล้วก็แพ้สองเกม สองเกมที่อาร์เซนอลแพ้นั้นต้องเท้าความไปโหห้าปีได้มั้ง ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เลยวูฟชนะเย้าเยือนครับ และหลังจากนั้นมาก็เป็นอาร์เซนอลชนะทุกครั้งเลย อ๋อไม่ใช่สิต้องเขียนนี้ เห็นไหม เป็นอาร์เซนอลชนะ อาร์เซนอลชนะ ชนะ คือ แปดเกมหลังอาร์เซนอลชนะรวดเลย ว่ากันอย่างนั้นง่ายๆ ทีนี้เรามาดูฟอร์มของอาร์เซนอลครับ ทำไมต่อรุนแรงขนาดนี้ฮะ ห้าเกมครับ ของอาร์เซนอลชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกม ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะฮะ มีมาสะดุดไปเยือนเชลซีเสมอ แล้วก็แพ้กับแอสตันวิลล่าในลีก ไปมานัดล่าสุดเนี่ยดีกว่า แต่ว่าวันนี้ครับเขาเล่นในบ้าน ส่วนฟอร์มในบ้านนั้นเรามาดูกันครับว่า สิบเกมใน สิบเกมในลังของอาร์เซนอลนั้นชนะถึงเก้าเสมอหนึ่ง และยังไม่เคยแพ้ใครทุกถ้วยทุกใบเลยนะ เสมอหนึ่งก็เสมอกับแมนซิตี้เท่านั้นเองครับ นอกนั้นชนะทุกทีม ทั้งยูฟ่า โอ้ชนะบาเยิร์นด้วยไม่ธรรมดาเลยเนาะ ชนะบาเยิร์นชนะแอตเลติโกมาดริด แล้วก็ชนะโอลิมเปียกอสครับ นอกนั้นในแชมเปี้ยนอ่าพรีเมียร์ลีก โอ้โห ชนะทุกทีม ฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับ ว่าที่แชมป์ใหม่ของเราปีนี้นะฮะ ส่วนฟอร์มของวูฟครับ ห้า เกมล่าสุดครับ แพ้ทุกเกมฮะ เจอใครก็แพ้หมด แพ้ใครบ้างเอ่ย แพ้เชลซี แพ้พาเลซแพ้วิลล่า แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์และแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็อาจจะเจอทีมแข็งก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าเจอทีมอ่อนก็ไม่รอดอยู่ดีครับ สิบ เกมเยือนของวูฟฮะ โห ไม่เคยชนะใครครับ เสมอสอง และแพ้แปด ทำดีได้แค่เสมอฮะ มีเสมอสเปอร์ แล้วก็เสมอสโต๊กไป เอาแค่ในลีกของตัวเอง ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็เสมอเกมเดียวครับกับสเปอร์ แล้วนอกนั้นแพ้ทุกทีม แพ้ฟูแล่ม แพ้ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ด้วย แพ้นิวคาสเซิล แพ้บอร์นมัธ ย่ำแย่ครับ ปีนี้ฤดูกาลนี้ของวูฟแฮมตันฮะ โอ้โห อันดับหนึ่งเจออันดับบ๊วย ขอข้ามไปเลยสถิติตรงนี้เนาะ เรามาดูราคาน้ำกันดีกว่าฮะว่าทิศทางอยู่ฝั่งไหนกันบ้างฮะ ก่อนหน้านี้ครับมีราคาสองลูกกับลูกครึ่งควบสองเนาะ แล้วก็ขอไม่พูดค่าน้ำ เพราะว่าตอนนี้สองราคานี้ไม่มีแล้วครับ ลูกครึ่งควบสองกับสองลูก ราคาจะเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งลบสิบละ ถ้าก่อนนี้สองลูกก็อยู่ลบสิบ ลูกครึ่งควบสองก็อยู่ลบสิบแล้วแต่สำนัก ตอนนี้กระเถิบขึ้นไปสองลูกควบแล้ว คือวิ่งไปสามสี่กิก บางสำนักต้องวิ่งไปหกกิก ก็สรุปได้ว่าผู้คนเชื่อว่า แฮนดิแคปนี้กับแฮนดิแคปสองลูกควบนั้นอาร์เซนอลน่าจะกินไม่ยากนั่นเองครับ ทีนี้ฮะเรามาดูราคาหน้างานของอาร์เซนอลกันบ้างครับ อาร์เซนอลฮะเปิดมาต่อแน่นอนครับที่สองลูกควบลบสิบฮะ อยู่ต่อได้เก้าสาม ถ้าอยู่รองได้เก้าแปดครับ อีกราคาทางเลือกครับเป็นสองลูกครึ่งลบห้า อยู่ต่อได้ลบน้ำแปดสิบสอง ถ้าอยู่รองได้เจ็ดสิบสามครับ ส่วนราคาสุดท้ายฮะเป็นสองลูกน้ำแห้งครับ อยู่ต่อได้หกสิบเก้า เป็นสองลูกบวกสิบแล้วกัน อยู่รองได้ลบน้ำเจ็ดสิบแปด จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับป๋าเจมส์คาดว่าเกมนี้ครับ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า ที่อาร์เซนอลจะชนะครับ ดูจากราคาคู่ตรงนี้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นก็แปลว่า ใบแดงใบหนึ่งได้ทอนเหรียญสิบกับบาทหนึ่งเหรียญบาท แค่นั้นเอง ก็ค่อนข้างชัวร์ดีกว่า อาจจะไม่ร้อยเท่านี้ก็นับกันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาร์เซนอลจะชนะฮะ แต่ชนะขาดหรือเปล่า หรือเปล่าเรามาดู มาดูเรื่องน้ำดีกว่าสถิติทั้งคู่ไม่ต้องพูดถึงครับอาร์เซนอลดีที่สุดในลีกส่วนวูฟแย่ที่สุดในลีกเลย ส่วนน้ำครับก็วิ่งเยอะมากลูกครึ่งควบสอง สองลูกลบสิบ วิ่งมาสองลูกควบลบสิบครับอย่างต่ำก็มีสามกิกให้เห็นเลยถ้านับสองลูกเนาะ ถ้านับลูกครึ่งควบสองนี่หกกิก เพราะฉะนั้นครับคู่นี้สรุปค่อนข้างง่ายฮะ และดูราคาสูงต่ำยังแค่ ยืนแค่สามลูกราคากลางสามลูกก็ คิดว่า น่าจะเป็นรถอ่าเขาเรียกอะไรนะ การจราจรฝั่งฝั่งเดียวคืออาร์เซนอลยิงฝั่งเดียวแน่ๆครับแล้วก็ เชื่อว่าน่าจะจอดที่สองลูกขึ้นไปถึงสามลูกอาจจะสามศูนย์ สี่ศูนย์ถ้าถ้ามาเร็วก็ไม่แน่ครับเพราะฉะนั้นครับขอให้เน้นๆไปที่หยุดต่อจัดหนักไปเลยครับคู่นี้ เอาสองลูก บวกสิบแล้วกันอ่ะ หรือใครอยากได้น้ำเยอะๆสวยๆหน่อยก็สองลูก ควบ ขออภัยพอดี เพิ่งทานข้าวเย็นมาสำลักนิดหน่อย <laughs> ก็อ่าเท่าไหร่นะเก้าสามก็เลือกเอาครับสองราคานี้เชื่อว่า ต่อสองราคานี้น่าจะ คุ้มกับการลงทุนที่สุดแล้วครับ โอเคฮะนั่นก็คือคู่คู่แรกผ่านไปครับโอ้ยลืมนี่ ชอบอาร์เซนอลกดหนึ่งครับ ชอบวูฟกดสองแล้วก็ป๋าเจมฝากผลงานกลุ่ม วี ไอ พี ป๋าเจมไว้หน่อยฮะ ในนั้นครับมีเซียนหลายท่านครับคอยหมุนเวียนมาแจกจ่ายทีเด็ดกันทุกวันฮะ ส่วนใหญ่ก็กินราคาเดือนหนึ่งก็จะมีสัก สองสาม วันครับที่เสียแต่นอกนั้นครับกำไรจะมากจะน้อยแล้วแต่วันบอลพลิกเยอะไม่เยอะเท่านั้นเองครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับทักทายป๋าเจมมาได้ที่ ไลน์ แอท เจ เอ เอ็ม แปดแปด ครับ หรือช่องทางครับกดลิงก์ปักหมุดในคอมเมนต์มาได้เช่นกันฮะ โอเคครับคู่แรกผ่านไปแล้วเรามาดูคู่ที่สองกันเลยดีกว่าครับ คู่ที่สองฮะแอตมาดริดกับวาเลนเซียครับ ไอ้ค้างคาวจะตื่นไหมวันนี้สิบเกมล่าสุดครับ แอตมาดริดชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ แล้วก็สามเกมสุดท้ายครับ แอตมาดริดชนะเย่าเยือนแล้วก็ถึงเพดานราคาแฮนดิแคปด้วยส่วนนัดที่บาเลนเซียชนะครับชนะในบ้านตัวเองเมื่อฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ฮะ บาเลนเซียเป็นฝ่ายชนะไป ก็ปีครึ่งละที่ บาเลนเซียยังทวงอะไรไม่ได้เลย โอเคครับทีนี้เรามาดู ฟอร์มของแอตมาดริดห้านัดโดยรวมครับชนะสามเกมฮะแล้วก็แพ้สองเกม โดยนัดล่าสุดครับไปเยือน พี เอส วี ไฮโอเฟนชนะมา สามสอง ครับแล้วก็สองนัดติดครับไปเยือนบิลเบาแพ้ไปเยือนบาร์ซ่าแพ้มาฮะและ เกมล่าสุดที่เล่นในบ้านครับ ชนะเรอัลโอเบโดมาสองประตูต่อศูนย์ครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มในบ้านนั้น ค่อนข้างใช้ได้ แต่เรามาดูสิบเกมในรังของเขาล้วนๆกันสิบเกมชนะสิบเกมเลยโอ้โห ชนะ อินเตอร์ ชนะ อะไรนะ ยูเนียนแซงกิลอยมา แล้วก็ชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาในแชมเปี้ยนลีกสามนัดติดก็ชนะในบ้าน ส่วนเกมในลีกครับ ก็ชนะทุกทีมมาเลยฮะ โอ้โห ฟอร์มดีครับ เหมือนอาร์เซนอลเป๊ะเลยฮะ ส่วนวาเลนเซียครับ ฟอร์มห้านัดโดยรวมครับ ชนะหนึ่งเสมอสี่ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างใช้ได้ครับ ถือว่ายังไม่แพ้ แต่ว่าชนะน้อยไปหน่อยครับ หนักไปทางเสมอฮะ ล่าสุดครับ เปิดบ้านเสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนลาโยบายากาโนมาเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะเลบันเต้มา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็คือ ถ้าอยู่ในบ้านแพ้ยากดีกว่า แต่ว่าก็อาจจะไม่แน่พูดอย่างนั้นไม่ได้ว่าเจอที่ผ่านมา ห้าเกมเจอแต่ทีมเล็กๆครับ แต่วันนี้ครับ สิบ เกม ที่เขาเล่นนอกบ้านเรามาดูกันฮะ ชนะหนึ่งเสมอสี่ แล้วก็แพ้ห้า แล้ววันนี้เจอแอตเลติโกมาดริดที่สถิติไม่ค่อยสู้ดีกับวาเลนเซียสักเท่าไหร่ ถือว่ายังเล่นนอกบ้านฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ หาชัยชนะไม่เจอเลยดีกว่า ชัยชนะเดียวที่เขามีก็ชนะในบอลถ้วยเนี่ยครับ เนี่ย ห้าศูนย์ นอกนั้นในลีกครับ แค่เสมอกับแพ้มาล้วนๆเลย ก็ สรุปว่าฟอร์มนอกบ้านของวาเลนเซียไม่น่าลงทุนสักเท่าไหร่ครับ ณ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกับราคาหน้างานกันอีกทีครับ เจ้าบ้านครับ เปิดมา อยู่อันดับสี่ฮะ แข่งสิบหก โอ้ย ชนะเก้าเสมอสี่ แพ้สามครับ ยิงยี่สิบแปด เสียสิบห้า มีสามสิบเอ็ดฮะ ส่วนมาเลเซียครับ อยู่อันดับสิบหกครับ แข่งสิบห้า ชนะสาม เสมอหก แพ้หก ยิงสิบสามครับ ยี่สิบสี่ครับ เสียยี่สิบสาม แล้วก็มีสิบห้าแต้มฮะ ก็ถือว่าเป็นโซนหัวตารางกับท้ายตารางเจอกัน ยัง ยังครับ ยังเพิ่งอย่าตัดสินใจอะไรลงไป เรามาดูราคาน้ำกันก่อนฮะ ราคา ส่วนใหญ่ราคาก่อนหน้านี้ครับ ราคากลางอยู่ที่ลูกครึ่งถังฮะ ณ ปัจจุบันครับ ไหลไปเป็น แฮนดิแคปเท่าเดิมครับ แต่ว่าน้ำไหลไปลบสิบฮะ ก็ ไหลลงหนึ่งกิกครับ ก็ถือว่าผู้ลงทุนครับ เชื่อว่าราคาแฮนดิแคปลูกครึ่ง แอตเลติโกมาดริดน่ายังจะเอาไม่อยู่แน่ๆครับ โอเคฮะ เรามาดูราคาหน้างานกันครับ แอตเลติโกมาดริดเปิดต่อราคากลางมาที่ลูกครึ่งลบสิบครับ เกือบลบห้าแล้ว ก็อยู่ต่อได้น้ำเก้าสิบเก้าครับ อยู่รองได้น้ำเก้าสิบสอง อีกราคาทางเลือกเป็นลูกครึ่งควบสอง ลบห้าครับ อยู่ต่อได้ลบน้ำเจ็ดสิบเก้า ถ้าอยู่รองได้น้ำเจ็ดสิบ อีกราคาทางเลือกเป็นราคาที่เซฟสุดฮะ ลูกควบบวกสิบครับ แล้วก็น้ำค่อนข้างสวยฮะ เจ็ดเอ็ดฮะ แล้วก็ต่อ ถ้าอยู่รองได้น้ำแปดศูนย์ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับป๋าเจมส์คาดว่าคู่นี้ฮะ แอตเลติโกมาดริดครับ จะมีชัยเหนือบาเลนเซียไปได้ ค่อนข้างแน่เหมือนกับอาร์เซนอลครับ แต่ว่าราคาตรงนี้ต่างกันนิดหน่อยฮะ มันไม่นิดหน่อยต่างกันสอง สองช่วงตัวเลยดีกว่า อาร์เซนอลได้สิบเอ็ด อันนี้ได้สามสิบเอ็ด แต่ถ้าอยู่สามกว่าเนี่ยสามต้นๆถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ ชนะค่อนข้างชัวร์แล้วดีกว่า อันนี้ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แอตเลติโกมาดริดจะชนะฮะ เพียงรอลูกที่สองเท่านั้นเอง ถ้าราคา อ่า ถ้าลูกแรกมาเร็ว <laughs> เชื่อว่า แอตเลติโกมาดริด ทะลุแน่นอน ทะลุเพดานสูงด้วยซ้ำไป แม้ฤดูกาลนี้แอตเลติโกมาดริดจะเสียประตูค่อนข้างง่าย แต่ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ แต่เขาเล่นในบ้าน เขารักษาคลีนชีทได้ค่อนข้างเยอะมาก เกินครึ่ง ครึ่งหนึ่งที่เขาเล่นในบ้าน แอตเลติโกมาดริดชนะเกมโดยที่ผู้ต่อสู้ยังยิงแอตเลติโกมาดริดไม่ได้เลย จะไปเสียประตูเยอะก็เจอเล่นทีมใหญ่ๆ แล้วก็ไปเยือนเท่านั้นเองฮะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า วาเลนเซียอาจจะเจาะแอตเลติโกมาดริดไม่ได้เนื่องจากวาเลนเซียครับค่อนข้างฝืดฮะ นอกบ้านนี้ไว้ใจไม่ได้ครับ เสียประตูค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าน้ำยังจะไหลมาลองที่ลูกครึ่งนะ ป๋าเจมส์คาดว่า เนี่ยราคาด้วยตรงนี้ ตรงนี้ครับ มองแล้วอ่านว่า แอตเลติโกมาดริดน่าจะชนะ แล้วก็อาจจะชนะแฮนดิแคปครับ แม้ว่าราคานี้ครับ ราคาไหลลงหนึ่งกิกเนาะ แม้ไหลลงหนึ่งกิกก็ตามครับ แต่ว่าเชื่อว่าราคาลูกควบฮะ แอตเลติโกมาดริดเอาอยู่ เพราะฉะนั้นครับ ขอให้เน้นๆจัดหนักไปอยู่ที่ แอตเลติโกมาดริดต่อลูกควบบวกสิบฮะ โอเค คิดเห็นยังไงกันบ้างฮะ ชอบ มาดริดกดสาม ส่วนชอบบาเลนเซียกดสี่ครับ แล้วก็ขอขอฝากผลงาน ไลน์แอดป๋าเจมไว้หน่อยครับ ที่ เจ เอ เอ็ม แปดสิบแปด ฮะ หรืออีกช่องทางครับ กดลิงก์ปักหมุดในคอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ ใน ไลน์แอดป๋าเจมครับ มีแจกทีเด็ดฟรีทุกวันครับ มากกว่าหน้าช่อง YouTube สาม คู่นี้ที่ป๋าเจมแจกให้ ใครไม่ชอบหน้าช่อง YouTube ก็ทักทายป๋าเจมมาได้ที่ ไลน์ แอด เจ เอ เอ็ม สิบแปด ครับ ป๋าเจมอยากได้คู่นู้นคู่นี้ทักมาฮะ เดี๋ยวป๋าเจมวิเคราะห์ แล้วก็เสิร์ฟทีเด็ดตัวเต็งกลับไปคืนให้ บางทีอาจจะตอบช้าหรือไม่เห็นขอโทษที่ ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะฮะ ก็แน่นอนครับ ก่อนปิดปลายปีงานเยอะอยู่แล้วฮะ ก็ ตอบช้าอย่าว่ากันครับ ขออภัยกันล่วงหน้าไว้ก่อนเลยฮะ โอเคครับ นี่คือคู่ที่สองครับ เรามาดูสถิติคู่สุดท้ายกันครับ ไปทางบุนเดสลีกาครับ ฮอฟเฟนไฮม์กับฮัมบูร์ก สิบเกมล่าสุดครับ ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ ห้า เกม เสมอสอง แล้วก็แพ้ให้กับฮัมบูร์กไปสามเกมฮะ แต่ว่าสถิติก็อาจจะใช้ไม่ได้สักเท่าไหร่ดีกว่า เนื่องจากเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว นี่ก็ ห้าหก ปี เจ็ด ปีแล้วดีกว่า เพราะฉะนั้นกิ่งก้านนักเตะผลัดใบกันไปหมดแล้วฮะ แต่ว่าสรุปแล้วก็คือฮอฟเฟนไฮม์ยังเหนือกว่าอยู่ดีนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูฟอร์มของของทั้งคู่กันก่อนที่ตัดสินใจลงไปฮะ ห้านัดล่าสุดครับฮอฟเฟนไฮม์ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมครับ โดยนัดล่าสุดที่เขาแพ้เกมเดียวเนี่ย แพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ตอนไปเยือน แพ้มาสองประตูต่อศูนย์ครับ แต่ในบ้านล่าล่าสุดครับชนะเอาบวก สามศูนย์ ไปเยือนไมนซ์เสมอ หนึ่งหนึ่ง ฮะ แล้วก็เปิดบ้าน โอ้โห ต้องใช้คำว่าถล่มไลซิกเลยดีกว่า สามหนึ่ง โอ้ฮอฟเฟนไฮม์เป็นทีมที่เล่นในบ้านน่ากลัวจริงๆ ชนะได้ทุกทีมนะ เอาจริงๆแล้วอะ แล้ว ก็แพ้ได้ทุกทีมเหมือนกันเนาะ <laughs> ดู นี่ดูดิ แพ้โคโลน แพ้โคโลนนี่น่าเกลียดว่าโคโลนเพิ่งขึ้นชั้นมาเนอะ แพ้บาเยิร์นไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แพ้แพ้แฟรงก์เฟิร์ตก็ยังถือว่าไม่ไม่น่าเกลียดมาก อ่ะอ่ะนั่นคือพอดีมันพูดต่อเนื่องและเห็นสถิติพอดีอ่ะเรามาดูเกมเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ครับไอ้เกมในบ้านของฮอฟเฟนไฮม์ครับสิบเกมชนะในรังเจ็ดเลยฮะ แล้วก็แพ้ไปแค่สามเกม ก็เปิดฤดูกาลมาครับ แพ้สามเกมติดเลยฮะ ที่พูดไปเมื่อกี้ แต่พอกลับลำได้ครับ ชนะอินเนอร์ไฮสามหนึ่ง ชนะไลซิก สามหนึ่ง และชนะเอาบวก สามศูนย์ ก็ในบ้านค่อนข้างน่าลงทุนเนาะ อ่า พูดกันอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ฟอร์มของฮัมบูร์กครับ หรือฮัมเบอร์เกอร์ ห้าเกมชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่ง โอ้โห ฟอร์มค่อนข้างดีครับ แล้วก็เป็นบอลหน้าบ้านเหมือนกันฮะ หน้าบ้านล่าสุดครับ ฮัมบูร์กชนะแวเบอร์เบเมน สามสอง ครับ เสมอโฮไซคีน ศูนย์ศูนย์ ในบอลถ้วย เปิดบ้านชนะสตุตการ์ดด้วยชนะสตุตการ์ดในบ้านไม่ธรรมดาเลย แล้วก็ไปเยือนเอาส์บวกครับ แพ้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มเยือนของเขานั้น มาดูกันฮะ ในบ้านถือว่าดี นอกบ้าน ถือว่าไม่ดีครับ ชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้หกเกมฮะ คือเปิดฤดูกาลมาเหมือนจะดูดีนะ เสมอกัดไปเยือนเสมอกัดบักครับ แล้วก็เสมอยูเนียนเบอร์ลินแน่นอนครับ เจอบาเยิร์นไม่มีทางเอาอยู่ครับ แล้วก็แพ้ไลซิกแค่ลูกเดียวเองฮะ แต่สองเกมล่าสุดเกมเยือนครับ แพ้โคโลน สี่หนึ่ง และแพ้เอาบวกครับ คืออาจจะเริ่มจับทางได้แล้วหรือเปล่าไม่รู้หรือว่า ตัวเปลี่ยนอาจจะไม่พอหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เกมเยือนของฮัมบูร์กเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มสะดุดแล้วดีกว่าครับ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์ครับอยู่อันดับห้า แข่งสิบสาม ชนะเจ็ด เสมอสอง แพ้สี่ ยิงยี่สิบห้า เสียสิบเก้า มีอยู่ยี่สิบสาม แต้มครับ ส่วนฮัมบูร์กครับอยู่อันดับสิบสาม แข่งสิบสาม ชนะสี่ เสมอสาม แพ้หก ยิงสิบสี่ครับ เสียยี่สิบครับ มีอยู่สิบห้า แต้มโดยรวมฮะ ส่วนน้ำครับ ราคาหน้างานไม่ใช่ราคาหน้างานราคากลางก่อนหน้านี้ครับอยู่ที่ครึ่งควบลูก ลบสิบ บางสำนักก็จะเป็นลบห้าเนาะ แต่ณปัจจุบันครับ แฮนดิแคปยังเป็นแฮนดิแคปลูกครึ่งควบสองเอ้ยไม่ใช่ครึ่งควบลูกเช่นเดิมครับแต่ว่าน้ำไหลไปขาวก็เฉลี่ยจะหนึ่งกิกกว่าๆอ่ะตีสักหนึ่งกิกแล้วกัน ก็สรุป ราคาน้ำครับนักลงทุนเห็นว่าแฮนดิแคปครึ่งควบลูกฮอฟเฟนไฮม์น่าจะเอาอยู่นั่นเองครับ ส่วนราคาหน้างานฮะ ฮอฟเฟนไฮม์แน่นอนครับเปิดมาต่อที่ ครึ่งควบลูกลบสิบฮะจะเกือบจะเป็นขังอยู่แล้วอยู่ต่อได้เก้าเอ็ดครับอยู่รองได้เต็มใบฮะ อีกราคาทั้งเลือกครับเป็นลูกลบห้าอยู่ต่อได้น้ำลบแปดสามอยู่รองได้เจ็ดสิบสี่ และราคาสุดท้ายครับอยู่ต่อครึ่งควบลูกไอ้ครึ่งลูกลบบวกสิบฮะ อยู่ต่อได้เจ็ดสิบสองถ้าลองครับจะได้น้ำลบแปดสิบเอ็ด จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับป๋าเจมส์คาดว่าเกมนี้ คู่นี้ครับจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ป๋าเจมส์เลือกมาแล้วบอลต่อ น่าลงทุนมากกว่าอยู่บอลรองนั่นเองฮะ ก็รู้สึกว่า วิเคราะห์มาแล้วฮอฟเฟนไฮม์ครับดูสถิติครับดู ฟอร์มการเล่น และสำคัญที่สุดเลยน้ำยังไหลไปอยู่ฮอฟเฟนไฮม์กิ๊กกว่าๆถ้าพูดก็พูดฮอฟเฟนไฮม์ครับถ้าเล่นในบ้านเมื่อกี้ป๋าเจมส์พูดไปแล้วชนะได้ทุกทีมเหมือนกันฮะ แต่บางทีเจอทีมที่ไม่ดี ทีมรองบอลทีมกลางตารางท้ายตารางบางทีก็ปล่อยไก่ก็มีเยอะตั้งสามเกมแรกเห็นไหมครับแต่ตอนนี้ฮอฟเฟนไฮม์กลับมาอยู่ในทรงที่ดีแล้วครับ ส่วนฮัมบูร์กครับเกมเยือนก็ยังไม่ค่อยดีแต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าค่อนข้างแจ๋วมากครับ เพราะฉะนั้นดู ทุกๆมุมทุกๆมิติแล้วอะทุกอย่างพุ่งเป้าครับคู่นี้ ให้ไปอยู่เน้นๆที่ต่อดีกว่าฮะ ฟันรองไม่ไหวเชื่อว่า ถ้าบอลต่างกันเยอะขนาดนี้น่าจะต่อเยอะนี้ถูกไหมแต่ว่าดูราคาสองราคานี้แล้วอะ สองราคาแรกเป็นน้ำดำแล้วให้ยังให้น้อยๆอย่างเงี้ยเชื่อว่าบอลต่อน่าจะมาโอเคอันนี้มันอีกเป็นสมมุติฐานหนึ่งเนาะใช้คำว่าสมมุติฐานดีกว่า มันไม่มีสูตรเบ็ดเสร็จตายตัวแน่นอนอุ้ยอย่างนี้ออกมาแล้วชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ครับอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ดีกว่า บอลต่อจะมาอาจจะมาแค่ลูกนึงก็แล้วแต่ และส่วนใหญ่จริงๆก็อาจจะมาแค่ลูกนึงนั่นแหละฮะเพราะว่า สองลูกน้ำได้เกือบเต็มแล้วเหมือนกันแต่ถ้าครึ่งลูกกับครึ่งโค้งลูกน้ำดำแบบนี้อยู่เกตราคาแบบนี้นะทุกท่านท่านจำไว้เลยว่าบอลต่อน่าจะดีฮะเพราะฉะนั้นครับขอให้เน้นๆจัดหนักไปอยู่ที่ต่อครึ่งลูกบวกสิบฮะเอาชัวร์ ตุ๊บกินเต็มเลยไม่ต้องไปหารโค้งหารครึ่งหรือว่าได้ครึ่งอะไรไม่เอา เอาราคานี้เลยครึ่งลูกบวกสิบฮะ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบฮอฟเฟนไฮม์กดห้าครับ ส่วนชอบฮัมบูร์กดหกฮะ แล้วก็ป๋าเจมส์ขอฝากผลงานหน้าช่องป๋าเจมส์ไว้หน่อยฮะ ก็สถิติครับค่อนข้างดีฮะ ใครยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม whatever ก็ ลองย้อนไปดูก่อนฮะ ว่าถ้าผลประกอบการโดยรวมทั้งเดือนดีเนี่ย ก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ป๋าเจมส์หน่อยละกันครับ แล้วก็ขอฝากช่องของป๋าเจมส์อันสุดท้ายไว้งานหนึ่ง ช่องทางสุดท้ายครับเป็น ไลน์ แอด เจ เอ เอ็ม แปดสิบแปด ครับ เผื่อใครอยากได้มากกว่า สาม คู่หน้าช่อง YouTube ที่ป๋าเจมส์จัดไว้ให้เนี่ย ทักทายมาได้ที่ ไลน์ แอดเนาะหรือในคอมเมนต์ก็ได้ครับ โอเคครับ นั่นก็คือ สาม คู่ สาม ตัวเต็งจาก สาม ลีกของวันที่ สิบสาม ธันวาฮะ เดี๋ยวป๋าเจมมาสรุปให้ฟังกันอีกทีครับ คู่แรกครับป๋าเจมให้อยู่ต่ออาร์เซนอลไปที่ สอง ลูกบวก สิบ ครับ คู่ที่สองครับ ให้อยู่ต่อแอตเลติโกมาดริดไปที่ลูกควบบวก สิบ ฮะ และคู่สุดท้ายครับ ให้อยู่ต่อฮอฟเฟนไฮม์ที่ครึ่งลูกบวก สิบ เอาบวก สิบ ไป สาม คู่เลย <laughs> ราคางี้แหละโต๊ะจ่าย ค่อนข้างง่ายกว่า ราคาน้ำเยอะๆ โต๊ะที่ไหนอยากจะจ่ายเต็มเนาะแต่เขากินเต็มฮะ <laughs> ก็ก่อนจากกันไปครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมานำเสนอให้ฟังกันทุกวันครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดการอัปเดตดีๆแบบนี้ทุกวันฮะ ก็ขอให้ในวันที่ สิบสาม ธันวาทุกท่านเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ